Big Start Start ความคิดเป็นนวัตกรรมสู่การลงมือทำที่ยิ่งใหญ่ คุณเคยเจอไหมครับปัญหานี้นี้แล้วก็นี้ครับนะฮะผมเชื่อแน่ว่าหลายคนนะครับต้องเคยเจอปัญหานี้อย่างแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวนี้ครับนวัตกรรมนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาได้ครับนะเราเลยต้องเกิดขึ้นครับ และวันนี้ครับนักคิดของเราก็สามารถคิดค้นนวัตกรรมที่มีชื่อว่ามือจับสายหายห่วง <laughs> ปัญหาที่ผมพูดถึงตะกี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ จากกะละมังที่เราใส่น้ำเจ้าสายยางมันดื้อครับ ทำยังไงให้มันเลิกดื้อได้ มือจับสายหายห่วงครับ คิดค้นครับ แก้ไขปัญหานี้ดูเหมือนไม่ยากนะครับ แต่ผมคิดว่าคนที่คิดนี่เก่งมากเช่นกันครับนำเอาท่อ พี วี ซี ครับ มาดัดโค้งงอครับ แล้วก็ทำให้สามารถเสียบสายยางให้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นครับปัญหานั้นจะไม่เกิด เพราะว่าไอ้เจ้ามือจับหายห่วงจะไปล็อกตรงขอบกระมัง ให้สายยางไม่ดื้อไปไหน ไม่ดิ้นไปไหน ไม่สะบัดไปไหนครับน่าใครชื่นชอบนวัตกรรมชิ้นนี้นะครับ สามารถไปร่วมกด Big Vote และกดไลค์ได้เลยครับ